สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง SCBX กันนะครับเอ่อการปรับตัวครั้งใหญ่ของอดีตแบงก์ไทยพาณิชย์มาเป็นอืมกลุ่มเทคการเงิน ที่เขาเรียกกันว่ายานแม่นะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ว่าการเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยจะไปทางไหนต่อ
ครับ เราจะอิงจากบทวิเคราะห์ SCBX การลงทุนในยานแม่แห่งโลกการเงินดิจิทัล แล้วก็ข้อมูลล่าสุดเลยกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับ มาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง จุดเด่น ความเสี่ยง แล้วก็น่าลงทุนไหมตอนนี้
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากการปรับโครงสร้างปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนเลยไหมครับ ที่เขาแยกแบงก์ SCB ออกมา แล้วให้ SCBX เป็นบริษัทแม่แทน อันนี้เอ่อถือว่ากล้ามากเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่ใหญ่มาก คือ SCBX ไม่ได้ดูแค่แบงก์แล้วไงคะ แต่เป็น holding ที่คุมบริษัทลูกเยอะแยะเลย
มีอะไรบ้างนะครับ เท่าที่จำได้ก็ CardX
ใช่ค่ะ CardX บัตรเครดิต แล้วก็มี AutoX สินเชื่อรถ InnovestX ที่เป็นแพลตฟอร์มลงทุน
อ๋อ Robinhood ก็ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Robinhood Food Delivery Monix สินเชื่อดิจิทัล แล้วก็ยังมี SCB เท็นเอ็กซ์ อีกที่เขาไปลงทุนในพวก Startup Tech อะค่ะ
โห เยอะเหมือนกันนะ
คือเขาพยายามสร้าง Ecosystem ที่ครบวงจรเลยค่ะ ทั้งการเงิน ทั้งเทคโนโลยี มองไปถึงบล็อกเชน เอ ไอ พวก Digital Assets ด้วย
อืม จุดที่คนสนใจมาก โดยเฉพาะนักลงทุนเลยนะ คือปันผล
อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่องนี้เด่นมาก
เพราะ SCBX นี่จ่ายปันผลดีต่อเนื่องเลย ย้อนไป สาม ปีหลังนี่ตัวเลขขึ้นตลอดเลยนะ จาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเอ่อ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ปี สองพันยี่สิบสาม
ค่ะ แล้วล่าสุดกค สองพันยี่สิบห้า นี่ก็ยังอยู่แถวๆหกถึงหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ถือว่าสูงทีเดียว
สูงมากในภาวะแบบนี้นะครับ
ค่ะ ปันผลนี่คือจุดแข็งชัดเจนเลย แล้วก็อีกอย่างคืออืมฐานลูกค้าเดิมจากแบงก์ SCB ที่มีอยู่เยอะมาก
อ๋อ อันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบใหญ่เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ทำให้มีโอกาส cross sell หรือ up sell พวกผลิตภัณฑ์ดิจิทัลใหม่ ๆ ได้ แต่มันก็มีคำถามเหมือนกันนะว่า จะเปลี่ยนลูกค้าเก่าให้มาใช้ของใหม่ได้เร็วแค่ไหน
นั่นสิครับ เพราะแค่ประกาศวิสัยทัศน์เป็น Tech Holding มันไม่พอ ต้องมีผลลัพธ์ด้วย ซึ่งเอ่อธุรกิจใหม่อย่าง Robinhood หรือ Monix เหมือนจะยังขาดทุนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยังอยู่ในช่วงลงทุนสร้างฐานลูกค้าตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ตลาดจับตามองแล้วก็อาจจะกังวลอยู่เหมือนกัน
ครับ ความกังวลตรงนี้มันสะท้อนในราคาหุ้นไหมครับ ตอนนี้เห็นว่าอยู่แถวๆ เก้าสิบห้า ถึง ร้อย บาทเอง เทียบกับก่อนปรับโครงสร้างนี่ คนละเรื่องเลย
ใช่ค่ะ ราคาที่ยังแกว่งๆ ในกรอบแคบๆ เนี่ย ก็บอกได้ว่าตลาดเองก็เอ่อยังรอดูความชัดเจนของผลงานจากกลยุทธ์ใหม่นี้ละค่ะ
แล้วพวก valuation ล่ะครับ พี อี พี บี วี เป็นไงบ้าง
ถ้าดู พี อี หรือราคาเทียบกำไรก็อยู่แถวๆแปดถึงเก้า เท่าค่ะ ก็ไม่ได้สูงมาก แต่ที่น่าสนใจคือ พี บี วี หรือราคาเทียบมูลค่าทางบัญชีที่มันต่ำกว่า หนึ่ง เท่า
ต่ำกว่าหนึ่งเลยเหรอครับ อันนี้มันบอกอะไรได้บ้าง
การที่ พี บี วี ต่ำกว่า หนึ่ง เนี่ย อาจจะแปลว่าตลาดยัง อืม ยังไม่มั่นใจเต็มร้อยกับมูลค่าสินทรัพย์ หรือความสามารถในการทำกำไรระยะยาวจากธุรกิจใหม่ๆ ของเขานะคะ เป็นโจทย์ใหญ่เลยที่ SCBX ต้องพิสูจน์ให้ได้
พอเห็น พี บี วี ต่ำกว่า หนึ่ง แต่ปันผลสูงขนาดนี้ เออ มันก็น่าสนใจนะ โดยเฉพาะพวกนักลงทุนเน้นคุณค่าหรือ value investor
ใช่ค่ะ น่าสนใจสำหรับ วี ไอ แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักกับความเสี่ยงเรื่องธุรกิจใหม่ที่ยังไม่ทำกำไรด้วยนะคะ
ครับ สรุปแล้วณตอนนี้ SCBX ดูจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนเป็นพิเศษครับ
อืม ส่วนตัวมองว่าน่าจะเหมาะกับการลงทุนระยะกลางถึงยาวมากกว่านะคะ คือสำหรับคนที่เชื่อในแผนการเปลี่ยนผ่าน เชื่อในผู้บริหาร แล้วก็ต้องการปันผลสม่ำเสมอ รับความผันผวนระยะสั้นได้
แล้วถ้าเก็งกำไรสั้นๆล่ะครับ
เก็งกำไรสั้นๆ อาจจะยังยังไม่ใช่จังหวะที่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ เพราะสัญญาณราคามันยังไม่บอกว่าจะกลับตัวแรงๆ เมื่อไหร่
งั้นถ้าสนใจจริง ๆ ก็อาจจะทยอยซื้อแบบ ดี ซี เอ
ใช่ค่ะ ทยอยสะสมหรือ ดี ซี เอ ก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ แล้วก็ต้องคอยตามดูผลประกอบการของพวก CardX Robinhood InnovestX อย่างใกล้ชิดเลย ทุกไตรมาสเลยยิ่งดี
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ สรุปคือ SCBX เนี่ยเป็นเคสที่น่าศึกษามากนะ การปรับตัวครั้งใหญ่ มีทั้งโอกาส มีทั้งความท้าทาย ปันผลเด่น แต่ธุรกิจใหม่ก็ยังต้องลุ้น แถมเจอแรงกดดันเศรษฐกิจอีก
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพนั้นเลย แล้วก็อยากทิ้งท้ายให้คิดต่อนิดนึงนะคะว่า การที่แบงก์ใหญ่ขนาดนี้ หันมาเล่นบท Tech Company เต็มตัวแบบนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมการเงินกับ tech ในบ้านเราไปแค่ไหน
อืม น่าคิดครับ
แล้วไอ้โมเดลยานแม่ที่มีลูกหลาย ๆ คนทำธุรกิจดิจิทัลหลากหลายแบบนี้ มันจะเป็นพิมพ์เขียวให้แบงก์อื่น ๆ ต้องหันมาทำตามหรือเปล่า อันนี้น่าติดตามดูกันยาว ๆ เลยค่ะ